ความเดิมตอนที่แล้ว พวกเอ็กไซคือต้นเหตุที่ทำให้ไฟฟ้าในเมืองนีออนซิตี้ต้องดับลง พวกGODJIจึงต้องเข้าไปช่วยจัดการอีกครั้ง และไล่เอ็กไซไปได้
เฮ้ยเจ้าอะไรเนี่ย
ทว่าพวกมันยังได้จับตัวเอพิวไปด้วย
ไม่
ของที่เอาแต่ใช้จะมาแค่ไหนก็หมดเหมือนกัน เหมือนกับพลังงานที่วันหนึ่งนั้นก็คงหมดไป ขอฉันขอให้เธอที่จำได้ไหมถ้าเธอเข้าใจ เราจะใช้หัวใจที่ไม่ทำลายไม่ฟุ่มเฟือยเราจะร่วมมือเราจะเป็นหัวใจหนึ่งเดียวเราจะกลมเกลียวหนึ่งหัวใจกันไว้ดังพี่น้องในการเดินทางที่มันช่างยาวไกลเพียงเธอยื่นมือและเราจะมีสัญญาใจพลังแห่งการต่อสู้ กันตรงนี้ GODJI Adventure with GODJI Adventure Energy Hero.
ตอนความช่วยเหลือของเมาเทน
ด้วยกันไฟดับบ้านฉันไม่ไฟจัง
สวัสดีครับ มาหาใครเหรอครับ
ฉันอยู่บ้านข้างหลังพวกเธอน่ะ พอดีว่าไฟมันดับ ฉันไม่รู้จะอาบน้ำที่ไหน ขอรบกวนบ้านพวกเธอหน่อยนะ ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ ห้องน้ำสะอาดหรือไม่สะอาดฉันก็อาบได้
เชิญเลยค่ะเดี๋ยวหนูพาป้าไปเองนะคะ ไม่เป็นไรหรอกคุณช่วยๆกัน
ฮะ ฮะขอโทษนะครับ คุณทั้งสองคนเป็นคนของคุณเมาเทนใช่ไหมครับ
พูดจามาดีๆหน่อย พวกเราไม่ได้เป็นคนของใครทั้งนั้นแหละ
หลบไปไกลๆนะเอ็กโคเขาอาจจะมีปัญหาอะไรอยู่ก็ได้เดี๋ยวฉันจัดการเอง มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าคะ
คือผมอยากให้คุณติดต่อคุณเมาเทนให้หน่อยนะครับ ว่าตอนนี้พวกเรากำลังเดือดร้อนนะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ ตอนนี้คุณเมาเทนรู้เรื่องแล้วกำลังหาทางช่วยเหลืออยู่ค่ะ
คุยอะไรกันอยู่เหรอคะ
ผมแค่ถามเขาว่า ตอนนี้คุณเมาเทนรู้เรื่องแล้วหรือยัง
แล้วเขาว่ายังไงบ้างล่ะคะ
ทางที่ดีที่สุดคือเธอไม่ต้องออกมาวุ่นวาย แล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกฉัน
ขอบคุณค่ะ ไปเลยคุณเดี๋ยว
จะไปกันได้หรือยัง
ทำงานต่อเนี่ยนะเอ็กโค นี่มันดึกมากแล้วฉันง่วง ไอดอลสาวอย่างฉันเขาห้ามนอนดึกอย่าเช้ามาหน้าพังพอดี
หมายถึงกลับบ้านเฟ้ยฟังก่อนสิ เธอนี่เอะอะก็บ่นก่อนตลอดเลย อย่าลืมสิพรุ่งนี้มีงานน่ะ
โอ้มีงานอะไรอีกล่ะ ว่าจะไปนวดหน้าสักหน่อย
มีสิ เราต้องไปเช็คของกันที่โกดังไง ไปเถอะ เฮ้ยปวดหูชะมัด
สถานการณ์เป็นยังไงบ้างเหรอครับคุณเมาเทน
เฮ้ย นอยส์กับเอ็กโครายงานว่าโรงแปรรูปออสมิกทั้ง3แห่งของเราถูกพวกเอ็กไซโจมตีตอนนี้เพิ่งจะซ่อมเสร็จไปแค่ที่
ร้ายแรงกว่าที่คิดเอาไว้อีกนะครับ
ตอนแรกฉันคิดว่าคืนนี้จะซ่อมเสร็จทันแต่คราวนี้โจมตีหนักมากคงต้องใช้เวลาอีกหลายวันเลยล่ะ
แย่จังเลยนะครับ ผมว่าเราน่าจะออกประกาศให้ชาวบ้านช่วยกันประหยัดพลังงานกันก่อนถ้าทำได้พลังงานจากโรงงานแปรรูปที่เดียวก็น่าจะเอาอยู่นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกเทอร่าฉันให้หน่วยฉุกเฉินจัดเตรียมน้ำอาหารแล้วก็เครื่องปั่นไฟเตรียมออกไปช่วยเหลือทุกคนแล้วล่ะ
แต่ผมว่าเรื่องแบบนี้ ทุกคนต้องเข้าใจและช่วยกันประหยัดกันนะครับ
ฉันเป็นนายกเทศมนตรีของที่นี่ฉันต่างหากล่ะที่ต้องเป็นคนช่วยพวกเขา
งั้นผมขอออกไปช่วยด้วยนะครับคุณเมาเทน
ขอบใจนะเทอร่าแต่งานตรงนั้นน่ะฉันพอจะหาคนอื่นๆช่วยได้ส่วนสิ่งที่เธอกำลังทำนี่สิคงมีแต่เธอเท่านั้นแหละที่ทำได้
ได้ครับคุณเมาเทน
เฮ้ยโอ้โห แถวนี้มืดตึ๊ดตื้อเลย
ร้อนจังเลย
โอ้หนักกว่าที่คิดเอาไว้อีกนะเนี่ยเหมือนไฟดับทั้งเมืองเลย
นั่นจิพวกเอ็กไซเนี่ยแย่จริงๆทำให้ทุกคนเดือดร้อนกันไปหมด
ฉันว่าตอนนี้คุณเมาเทนคงกำลังหาทางช่วยอยู่แล้วล่ะ
เรารีบไปหาคุณเมาเทนกันเถอะต้องบอกให้เขาไปช่วยเด็กคนนั้นโดยเร็ว
จริงด้วยยิ่งปล่อยให้เวลาผ่านไปนานโอกาสหาเจอยิ่งลดน้อยลงนะ
อะไรนะ
สวัสดีทุกคนนี่ฉันนายกเทศมนตรีเมาเทนเองนะตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทุกคนกำลังเดือดร้อนจากพวกเอ็กไซที่เข้ามาโจมตีอย่างหนักทำให้โรงแปรรูปออสมิกของพวกเราเสียหายแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันกำลังไปช่วยทุกคนแล้วเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน
คุณเมาเทนใช่มาแล้วมาแล้ว
ผมต้องขอโทษชาวเมืองทุกคนด้วยนะครับที่ป้องกันการโจมตีจากพวกเอ็กไซไว้ไม่ได้ทำให้แหล่งผลิตพลังงานของพวกเราเสียหายจนทุกคนต้องมาเดือดร้อนกันแบบนี้ผมขอโทษจริงๆครับ
ไม่เป็นไรค่ะสู้นะคะแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้ทีมงานของพวกเรากำลังซ่อมโรงแปรรูปออสมิกกันอยู่ คาดว่าน่าจะใช้เวลาหลายวันระหว่างนี้ผมอยากให้ทุกคนช่วยกันประหยัดพลังงานคนละเล็กละน้อยเพื่อให้เครื่องปั่นไฟที่ผมนำมาผลิตพลังงานพอใช้สำหรับทุกบ้านก่อนที่โรงแปรรูปออสมิกของเราจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม
ขอบคุณมากครับคุณ ช่วยกันหน่อยเร็วคนละไม้คนละมือตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
ตรงนั้นนะ
ครับผม
สงสัยที่เนี่ยคุณเมาเทนจะมาแล้วอ่ะ
เอ๊ะฮะนั่นไงยืนเท่อยู่นู่น
เห็นแล้ว
สวัสดีครับคุณเมาเทน
อ้าวพวกเธอปลอดภัยกันทุกคนใช่ไหม
พวกเราไม่เป็นอะไรครับแต่ช่วงที่ออสบุกมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกออสเดี่ยวจับตัวไปไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะรีบไปช่วยเด็กคนนั้นหน่อยได้ไหมครับ
เด็กผู้หญิงงั้นเหรอแย่จริงพวกเธอไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวฉันจะรีบส่งทีมออกไปตามหาให้เร็วที่สุดเลย รีบไปจัดทีมออกตามหาเด็กคนนั้นให้ได้เร็วที่สุดนะ ฉันให้คนไปจัดการเรียบร้อยแล้วนะ
ขอบคุณมากครับ
ว่าแต่ก็จีไปไหนเหรอ
สวัสดีครับคุณเมาเทนทางนี้ทางนี้ครับ
ฮะตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมคะ
โรงแปรรูปออสมิกของเราใช้งานได้แค่โรงเดียวทำให้พลังงานไม่พอนะตอนนี้เรากำลังให้คนเข้าไปซ่อมอยู่แต่คงใช้เวลาหลายวัน
ต้องขอโทษด้วยนะครับอาหารตรงนี้หมดแล้วเชิญไปรับที่จุดอื่นได้เลยนะครับ
โอ้โห แถวยาวจังโอ้ยไม่กินดีกว่า คุยกันถึงไหนแล้วจิ
นี่มันเอาแต่กินจริงๆเลยนะก็จี
ก็มันหิวนี่นา
มีวิธีอื่นที่พวกเราพอจะช่วยได้ไหมคะคุณเมาเทน
ใช่ครับอย่างน้อยให้พวกเราช่วยไม่ต้องอยู่เฉยๆก็ยังดี
เราแค่รอให้โรงแปรรูปซ่อมเสร็จก็พอแล้วอีกอย่างวันนี้ทุกคนก็เหนื่อยกันมามากแล้วพวกเธอรีบกลับไปพักผ่อนที่บ้านฉันเถอะฉันให้พ่อบ้านเตรียมอาหารไว้พร้อมหมดแล้ว
พวกเราก็กลับกันโลด
เดี๋ยวก่อนสิก็จิ
ก็คุณเมาเทนบอกว่าพวกเราทำอะไรไม่ได้อาจิ
คุณเมาเทนคะแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีพลังงานออสมิก ชาวเมืองที่เนี่ยใช้พลังงานจากที่ไหนกันเหรอคะ
ก็เรามีโรงงานผลิตไฟฟ้าอยู่ในหุบเขานอกเมืองน่ะแต่ตอนนี้โรงงานถูกทิ้งร้างเพราะไม่ได้ใช้มานานแล้ว
ถ้างั้นพวกเราจะออกไปตามหาโรงไฟฟ้านั่นเองเพื่อว่าจะช่วยอะไรได้บ้างครับ
ฉันคิดว่าพวกเธอจะเสียเวลาเปล่านะสิอีกอย่างนอกเมืองน่ะมันอันตรายมากเลยนะ
แต่เชื่อมือพวกเราเถอะฮะ
งั้นเหรอแต่ฉันว่า
ท่านเมาเทนครับมีสายถึงท่านนะครับ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะสตีฟเอารถฉันไปส่งพวกเด็กๆที่บ้านให้ทีนะ
ได้ครับท่าน
พวกเรากลับบ้านกันโลด
เราก็นึกว่าอยากช่วยงานที่แท้ก็ห่วงแต่กิน
เอานะเอานะวันนี้พวกกจิก็สู้กันมาเยอะแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ดีกว่านะ
นี่ปะหิวละ
หาอะไรอยู่เหรอมาวิน
ฉันว่าวันนี้เราน่าจะชวนเทอร่าไปด้วยนะ
ชวนให้เหนื่อยเปล่าหมอนั่นยังไงก็ไม่ไปกับเราหรอกอะไรที่เราทำได้เราก็ทำไปเถอะ
BR ยังไม่หายโกรธเทอร่าอีกเหรอ
โกรธสิแต่พอเข้าใจแล้วล่ะไม่ต้องห่วงฉันหรอก
ถ้างั้นเราลุยกันเลย สองที่เนี่ยห่างกันเหมือนกันนะ
อ๋อ
ฉันว่าเราแยกกันไปดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลาไง
ถ้างั้นก็จิจะไปกับบี
ก็จินายมากับฉันให้บีอาร์ไปกับแพรรี่
อ๋อได้แต่ก็จิขอขับยานนะ
นายเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดนะบีอาร์ฉันฝากนายดูแลแพรรี่ด้วยเฮ้ย
นายไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะมาวิน
ฉันไม่ได้เป็นห่วงเธอสักหน่อยแค่กลัวว่าเธอจะไปเป็นตัวถ่วงต่างหาก
ใครตัวถ่วงกันยะฉันน่ะแปลงร่างเป็นนกแก้วได้นายน่ะเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่สุดในพวกเราแล้วเชอะ
โอ้ยเบาๆเบาๆ อย่าเอาโอ้ย อย่า
ก็เจ๊
ในว่าเจ้าตัวประหลาดที่ชาวเมืองเรียกว่าGODJIอะไรนั่นน่ะจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของพวกเราหรือเปล่า
เฮ้ยเด็กพวกนั้นน่ะเหรอทำอะไรเราไม่ได้หรอกหัวหน้าบอกว่าแผนการของพวกเราไม่มีใครจะทำลายได้เราจะต้องทำมันให้สำเร็จ
แต่ดูเหมือนพวกนั้นจะมีเทคโนโลยีแปลกๆไว้ใช้ต่อกรกับพวกเราอยู่นะว่าแต่นี่นายจะพาฉันไปไหนเนี่ยทำไมไม่กลับฐานอ่ะฮะ
เยอะนะมีธุระที่หมู่บ้านนี้นิดหน่อย
อย่านานนักล่ะคนอื่นเขากลับถึงฐานหมดแล้วมั้งเนี่ยฉันไม่อยากโดนหัวหน้าบ่นนะ
GODJI Secret ปริศนาพลังงาน
วันนี้เรามารู้จักกับงานวิจัยจากสถาบันวิทยาสิริเมธีกันครับ งานวิจัยของพวกเขาก็คือ การผลิตเอทิลีนจากไบโอเอทานอล ปัจจุบันเอทิลีนที่ใช้ในการผลิตพลาสติก เป็นผลผลิตที่ได้จากปิโตรเลียม ซึ่งได้ปริมาณผลผลิตต่ำ ทีมวิจัยจึงได้คิดหาวิธีเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและปริมาณ โดยเปลี่ยนจากปิโตรเลียมมาเป็นสารประกอบไบโอเอทานอล แอลกอฮอล์ที่ได้จากกระบวนการทางเคมีและชีวภาพ จากข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง ซึ่งหาง่ายและราคาถูกลง ผลวิจัยนี้จะช่วยเพิ่มมูลค่าของไบโอเอทานอลและเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการผลิตวัตถุดิบตั้งต้นสำหรับการผลิตพลาสติกในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนั่นเองครับ ขอเสียงปรบมือให้นักวิจัยของเราด้วยนะครับ
การผจญภัยครั้งหน้าจะเป็นอะไร เพื่อนๆต้องติดตามให้ได้นะครับ ได้เวลาร่วมสนุกกับกิจกรรม GODJI The Adventure กันแล้ว แค่ไปที่หน้า Facebook ของ GODJI The Adventure แล้วกดไลค์ จากนั้นก็ตอบคำถามเข้ามา และคำถามวันนี้ก็คือ งานวิจัยการผลิตเอทิลีนจากไบโอเอทานอลได้ผลอย่างไรต่อการผลิตเอทิลีน 1. เพิ่มประสิทธิภาพ 2. ลดประสิทธิภาพ 3. ไม่ทราบผลแน่นอน รีบตอบเข้ามานะครับ มี gift set จากGODJIรอมอบให้ครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ